สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสนอง Needs อยู่กับผมโอ๊ตนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Need to Unbox นั่นเองนะครับซึ่งของที่ผมจะมา Unbox ในครั้งนี้บอกได้เลยนะครับว่าสมกับเป็นตัวผมจริงๆมันโคตรจะเป็นตัวผมเลยนะครับแล้วกล่องชิ้นเนี้ยผมไปได้มาในช่วงเดือนน่าจะประมาณต้นธันวานะเออผมไปผมไปได้ประมาณต้นธันวานะครับเพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยมีห้างเปิดใหม่นะครับแล้วก็มันมีร้านนายอินไปเปิดในนั้นนะครับซึ่งพอมันเป็นสาขาเปิดใหม่เขาก็มี Promotion นั่นแหละนะครับแต่ตอนแรกผมแค่เข้าไปเดินเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ปกติร้านนายอินเนี่ยนานๆผมจะไปซื้อทีนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ผ่านไปแถวห้างที่มีร้านนายอินสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อแค่ยักษ์ช็อปอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็ร้านนายอินผมก็มีไปอยู่บ้างนะครับแล้วก็ร้านนายอินเนี่ยเขาจะชอบมี Promotion แบบว่าลดเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่เหมือนกันนะเออใครที่อ่าจะซื้อหนังสือแล้วก็อยากได้เปอร์เซ็นต์ลดเยอะๆเนี่ยร้านนายอินก็จะมีช่วง Promotion ของเขานะครับบางเดือนที่เห็นรายการโดนทุกเดือนเยอะๆเนี่ยก็ได้ส่วนลดจากร้านนายอินเนี่ยที่ผมแบบได้ไปมาบ้างนะครับช่วยไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งด้วยความที่สาขาเนี้ยเป็นสาขาเปิดใหม่มันก็จะมี Promotion เฉพาะสาขานี้เนาะผมก็เดินเล่นไปในสาขานั้นนั่นแหละแล้วก็ไปเห็นตัว Promotion แล้วก็เห็นเหมือนกับว่ามันเป็นของที่จะแถมเมื่อซื้อครบยอดที่กำหนดนะครับผมเห็นแล้วแบบวู้เฮ้ยอยากได้ว่ะมันมันสมกับเป็นตัวเราดี <laughs> เดี๋ยวก่อนจะไปดูของแถมผมเอาหนังสือที่ผมซื้อวันนั้นมาให้ดูก่อนนี่ครับนี่อ่าอันนี้ถุงผ้านะครับเป็นถุงผ้าของร้านนายอินนั่นแหละจำไม่ได้ว่ามันมันต้องเสียตังค์ซื้อไหมนะลืมเหมือนกันนะเอาเป็นว่าเรามาดูของกันดีกว่าแต่ก็จะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับนี่แต่ก็เยอะเหมือนกัน <laughs> คือจริงๆอ่ะอ่าอันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดที่ซื้อมาในรอบนั้นนะมันจะมีเล่มอื่นๆด้วยนะครับก็มีซื้อให้เพื่อนเพื่อนฝากซื้อนั่นแหละแต่อันนี้ก็จะเป็นของผมทั้งหมดแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้างก็จะมี light novel อยู่สองเล่มนะครับแล้วก็มังงะอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเล่มนะครับอ่ามาดูที่ในส่วนของ light novel ก่อนละกัน light novel นะครับนี่อันนี้คือเป็นของ Animag นะที่ผมตั้งใจจะซื้อตั้งแต่ช่วงงานหนังสือแล้วล่ะแต่ช่วงงานหนังสือเนี่ยวันแรกเนี่ยเหมือนเรื่องนี้จะยังไม่ลงในงานนะครับก็เลยพลาดไปก็เลยถือโอกาสเก็บเลยนะครับรอบนี้อ่าอันนี้คืออยากได้นะครับอยากอ่านนั่นก็คือเรื่องเธอบอกผมว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปแต่ไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วอ่ะนี่นะครับ Animag นะครับของ Animag เป็น light novel เล่มนี้อยู่ที่สาม ร้อยยี่สิบ บาทนะ ราคาปกเนาะ ก็ น่าจะเป็นแนว love com แหละซื้อมานะครับเพราะความอยากอ่านล้วนๆนี่แล้วก็เรื่องถัดมาครับ ปาปานักผจญภัยแรงเอสจะเสร็จพวกลูกสาวหรือเปล่านะเล่มที่สองนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นเล่มตามต่อเนาะซึ่งเล่มแรกเนี่ยผมได้อ่านไปแล้วนะครับอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ Animag เนาะราคาเล่มนี้อยู่ที่สามร้อยยี่สิบ บาทเหมือนกัน ตอนอ่านเล่มแรกจบผมไม่ค่อยว้าวเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับในส่วนของ Light Novel เนี่ยผมรู้สึกว่าการเขาเรียกว่าไงการซอยบทย่อยอะไรอย่างเงี้ยซอยแต่ละตอนหรือซอยบทการขึ้นบทใหม่อะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างจะเยอะไปหน่อยแล้วก็ในเรื่องมันดูไม่ต่อเนื่องนะครับแต่ก็มันก็อ่านได้เรื่อยๆนะสำหรับอันนี้แต่ใจจริงของผมอยากให้ในไทยมีลิขสิทธิ์ของ มังงะมากนะครับเรื่องนี้น่าจะมีมังงะนะถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าถ้ามีมังงะเนี่ยภาพมันน่าจะอธิบายได้มากกว่ารู้สึกว่า light novel เนี่ย มันเขาเรียกว่าไงยังอธิบายแบบไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าผมจินตนาการต่ำช่วงนี้ <laughs> แล้วก็มาสู่ในส่วนของมังงะนะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องรักไร้สัมผัสของสองเราจะเอายังไงดีเล่มที่สองนะครับนี่อันนี้เป็นของ First Page เนาะราคาเล่มนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเป็นเล่มตามต่อเนาะแต่ถ้าถามว่าสนุกไหมไม่รู้ครับเล่มหนึ่งยังไม่ได้แกะ <laughs> แม่นะฮะ แล้วก็ อันนี้ครับ ของ Luckpim เผลอใช้ skill สุดโกงชุบชีวิตคนตายชุบกองทัพจอมมารในอดีตขึ้นมาซะแล้ว killer สุดโหดผู้ไม่ยอมให้ใครตาย ชื่อเรื่องยาวมาก <laughs> คืออันนี้เป็นมังงะของ Luckpim นะครับก็ มันน่าจะออกมานานแล้วพอสมควรนะครับเล่มหนึ่งผมนี่โอ้โหก็อ่านไปนานแล้วเหมือนกันนะ มันน่าจะเป็น แอล ซี ใหม่ในปีนี้แหละมันก็เรียกว่าใหม่ไม่ได้แล้ววะก็น่าจะตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับก็เป็นหนังสือน่าจะชุดเดียวกับ พวกเล่มที่ Luckpim เขาดองไหมไม่ชัวร์ <laughs> จำไม่ได้นะครับแต่ก็คือเล่มหนึ่งก็นานแล้วเหมือนกันเล่มสองก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วน่าจะนานแล้วด้วยแหละแต่ผมเพิ่งได้มาตามต่อนะครับเพราะว่าเรื่องนี้คือก็อย่างที่ว่าครับครั้งนี้ผมไปเพราะว่าผมจะซื้อให้ถึงยอด Promotion ผมก็เลยหยิบเรื่องที่แบบว่าเออผมไม่ได้ซื้อนะครับมาเก็บนั่นเองซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตอนผมอ่านเล่มหนึ่งมันก็เป็นแนวพระเอกเก่งอ่ะแล้วก็โดนแบบไล่เอาจากตี้โดนหักหลังอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็คงเก่งขึ้นแล้วก็กลับไปแก้แค้นอะไรมั่งประมาณนี้มันเป็นแนวที่ผมอ่านได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็เลยอ่ะเห็นก็เลยตามต่อมาราคาปกยังเป็นเก้าสิบห้าอยู่เลยนะเรื่องนี้ นี่แล้วมาที่เรื่องนี้เลยครับ ซึยุโนะจังแสนซนกับคนข้างรักแร้เล่มที่สองกับสาม <laughs> อันนี้นะครับไม่แน่ใจว่า มันจบแล้วหรือยัง ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ก็คือเป็นมังงะของค่าย Dango Manga นะครับ แล้วก็ผมได้อ่านเล่มหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันปลุกความชอบในตัวอะไรของผมแปลกๆขึ้นมานะ แต่ในช่วงงานหนังสือเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะไปซื้อเหมือนกัน แต่ดันลืมนะครับ ดันลืมก็เลย อ๋อ เห็นว่ามันมีเล่มสองเล่มสามพอดีนะครับ ก็ค้างไว้นานอยู่พอสมควรเหมือนกันเรื่องนี้ไม่ได้ซื้อตามต่อ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้อยากอ่านนะครับ รู้สึกว่าเออ มันปลุกอะไรในตัวเราที่มันแปลกๆขึ้นมาได้นะ แล้วก็ อันนี้ครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ของ Siam Inter Comic เนาะ นั่นก็คือเรื่องเพราะเธอน่ารักเลยเกือบเผลอใจนะฮะ เล่มที่สอง ซึ่งเล่มหนึ่งเนี่ยผมก็ซื้อมาในช่วงงานหนังสือนั่นแหละนะครับ ในคลิป Need Diary ก็ได้ลงไว้แล้วนะครับ เรื่องนี้ ถ้าอธิบายในเรื่องง่ายๆนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าพี่สาว ประสบอุบัติเหตุแบบว่าอีหยังวะ แล้วก็ด้วยความที่เป็น นักเรียนที่ไม่เคยขาดเรียนเลยนะครับ เหมือนจะได้รางวัลอะไรนี่แหละ แล้วก็ไม่อยากขาดเรียนนะครับ แต่กลายว่าต้องเข้าโรงพยาบาลไปเรียนไม่ได้นะครับ พระเอกอ่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเข้าสังคมสักเท่าไหร่ เลยอยากช่วยพี่สาวนะครับ โดยการที่ปลอมเป็นพี่สาวแล้วก็เข้าไปเรียนในโรงเรียนหญิง เออ <laughs> บอกเลยว่านะครับ พระเอกแม่งแต่งแต่งหญิงแล้วแบบเออมันเหมือนพี่จริงๆ <laughs> ก็คือเรื่องนี้อ่านแล้วก็สนุกดีนะ ก็เลยตามต่อนะครับ ราคาเล่มหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นของเซนชูนะครับ นี่นายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลกเล่มสิบ อันนี้น่าจะเพิ่งออกไม่นานเลยนะครับ ราคาปกไปร้อยหนึ่งแล้วเนาะ ก็เป็นแนวพระเอกเทพนะครับ อ่านได้เรื่อยๆเหมือนกัน แต่ก็ดองไว้หลายเล่มอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า มันออกมาตอนไหนนะ หรือว่ามันคือเรื่องที่ผมตั้งใจจะซื้อตั้งแต่ช่วงงานหนังสือแล้วผมหาไม่เจอแล้วผมเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับ นั่นก็คือเรื่อง Yuri Anthology ค่ำคืนแรกนะครับ ไซรัปนั่นเอง นี่ ไซรัปอันนี้ ก็เป็นแนวยูรินะครับ เป็นแนวยูริโรแมนติก แล้วก็เหมาะกับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ก็คือเรทสิบแปด นั่นแหละ ราคาเล่มนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นประมาณว่าเป็นไอยูริ Anthology เนี่ย มันน่าจะเป็นซีรีส์เหมือนประมาณว่ารวม เอ่อ ตอนสั้นของยูริ อาจารย์คนเขียนหลายๆคนมาอยู่ในเล่มนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะผมเคยมีเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนยืมไปอ่านนะครับ <laughs> วันนั้นอยู่ดีเพื่อนมาเที่ยวบ้านเพื่อนหยิบไอยูริ Anthology นี่แหละ เล่มไหนสักเล่มนะครับ ที่ผมเคยอ่านนี่แหละ เอาไปอ่านนะครับ แล้วมันก็ชอบ <laughs> ผมก็ คือผมมันยังไม่ได้อ่านเลย แล้วมันหยิบไปอ่าน แล้วพอผมเอามาอ่าน เอ้ย เออ น่าสนใจ ของดีเหมือนกันนะครับ ก็เลยซื้อเรื่องนี้มา ซึ่งไอ้หนังสือพวกเนี้ยที่ผมไปซื้อมาเพื่อให้ถึง Promotion นะครับ มันจะมีหลากหลาย Promotion เหมือนกันนะครับ ทั้งสมาชิกเนี่ยซื้อ สาม เล่มลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ ห้า เล่มหรือ สี่ เล่มขึ้นไปนี่แหละ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าได้ส่วนลดมาเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ แต่ก็ ของฟินิกซ์เนี่ยก็คือไม่ได้ซื้อเลย เพราะว่า pre-order ไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือคำนวณมาแล้วนะครับว่าถึงยอด แล้วก็รวมกับของเพื่อนที่ฝากซื้อมาด้วยเนาะ ขั้นโปรโมชั่นมันจะมีได้พวงกุญแจถุงผ้า แล้วก็ของที่ผมจะเอามาให้ทุกคนดู ที่เห็นในปกคลิปไปนั่นแหละนะ ซึ่งไอของขั้นสุดท้ายเนี่ยมันคือต้องซื้อให้ครบ พันห้าร้อย นะครับ ซื้อให้ครบ พันห้าร้อย เนาะถึงจะได้ของของแถม แต่ประเด็นคือมันคิดจากราคาที่เป็นส่วนลดนะ ดังนั้นรวมๆแล้วอ่ะซื้อเกือบเกือบ สองพัน นะครับ เกือบเกือบ สองพัน เพื่อได้ของแถม การตลาดนะพ่ายแพ้ให้มันล้วนๆ <laughs> พ่ายแพ้ให้กับของแถมนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูคีย์หลักของคลิปนี้กันเลยนะครับ ว่าไอ้ของแถมที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร นี่ครับ มันก็คือเจ้านี่เลยปึ๊บ เอาผิดได้ กล่องสุกกองดองนะฮะ <laughs> กล่องสุกนะครับ ไม่ใช่กล่องสุกอืม คำว่ากองดองตัวโตๆเลยนะครับ สมกับเป็นตัวผมไหมล่ะ <laughs> นะเห็นแล้วแบบ โอ้ มันช่างเป็นตัวเราจริงๆนะ เลยอยากได้นะครับ มา เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูกันนะครับ ว่าในกล่องสุกกองดองเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ มา เดี๋ยวเราเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่า อ่า มาฮะ ดูกัน ซึ่งไอตัวกล่องสุกกองดองเนี่ย จริงๆมันเป็นโปรโมชั่นของร้านนายอินมาตั้งนานแล้วนะ แต่ผมก็ไม่มีโอกาสได้ไปซื้อสักทีหนึ่งนะครับ เห็น เห็นนานแล้ว แล้วก็อยากได้มานานแล้วนะฮะ มาดูกัน นี่เปิดออกมา โอ้โหอ่ะ ขอออกมาก่อน นี่ นี่อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อ่า น่าจะมีเท่านี้ใช่ไหม เดี๋ยวน่าจะเป็นตัวกันกระแทกนะ มา ไล่ดูทีละชิ้นเลย เอาอันนี้ก่อนอยู่ในกล่อง มันคืออะไร อืม มันคือแก้วน้ำ แก้วน้ำ อู้อู้อู้เออ สวยดีนะครับ เขียนว่าดื่มด่ำกับกองดอง โอ้โห แม่งโซคูลนะ แบบ นั่งทำงานอยู่แล้วก็จิบ อืม ดื่มด่ำกับกองดอง เท่ว่ะ <laughs> เฮ้ย ดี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  ชอบชอบ น่าเอาไปใช้มากเลย น่าเอาไปใช้มากเลย แม่ <laughs> อะไรที่มันขยี้ตัวเองที่ชอบนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ เอ่อ เป็นสมุดโน้ตนะ ใช่ไหม เออ เป็นสมุดโน้ตนะครับ คุณภาพดีอยู่นะ ปกแข็งด้วย จดจะได้จำ ไม่ชอกช้ำเหมือนกองดอง <laughs> เดี๋ยวนะ จดจะได้จำไม่ชอกช้ำเหมือนกองดอง คือยังไง เออ คำคมคำคมนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ สติกเกอร์ เออ อันนี้คือสติกเกอร์นะครับ มีอะไรบ้างนะ อ่านทีละอันเลย แหม มันดูมันจะ ตรงซะเหลือเกินนะครับ ฉันไม่อยากเป็นคนเก่ง แต่ฉันอยากเป็นคนรวย เอาเงินมาซื้อหนังสือ เฮ้ย ถูก <laughs> หนังสือก็เหมือนความรัก รู้ว่าเสี่ยงก็ต้องเก็บ รู้ว่าเจ็บก็ต้องซื้อ เฮ้ย เฮ้ย ชอบว่ะ ได้เรื่องนะครับ เอา เอาไปเป็นคำ เอาไปเป็นโค้ด จงทำงาน หาเงิน ซื้อหนังสือ มันคือสิ่งที่แบบว่า ไว้เตือนใจเรานะ ว่าเราต้องทำงาน หาเงิน แล้วก็มาซื้อหนังสือ ตัวแม่ก็อ่านบ้าง เสียใจ ไม่ใช่ตัวแม่นะครับ ขยันอ่าน ไม่อดตาย แต่อดนอน จริง <laughs> ทุกวันนี้ก็อดนอนอยู่แล้วนะครับ เกิดมาเพื่ออ่านหนังสือตลอดไป แม่อยากเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> กองดองคือหนังสือที่ซื้อเก็บ พูดเบาๆก็เจ็บ เพราะอ่านไม่หมด จริง <laughs> คือตรงหมด ตรงนี้ <laughs> ชอบอ่ะ ชอบมากๆเลย เออ ดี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  แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ มีริบบิ้นหูด้วย อ่ะ แกะดูกันเลย เป็นปมซะงั้น <laughs> มีปมซะแล้วเราอ่ะ เออ มีกองดอง มีคนมีปม ซื้อมาเก็บ ดูกัน อ๋อ เหมือนจะเป็นถุงผ้าเนาะ อุ้ย เอาว่ะ เอาไปใส่หนังสือ ตอนงานหนังสือกลับบ้าน ดีเลย นะครับ เอาถุงอันนี้แหละ นี่ครับ แล้วก็นี่คือถุงผ้า โอ้ ใบใหญ่อยู่เหมือนกันนะ สังคมนิยม กองดอง ถูกต้องฮะทุกคน ต้องถูกต้อง โอ้ ใบใหญ่อยู่เหมือนกันนะ อุ้ย ใบใหญ่อยู่ โอเค เนี่ยแหละ ถุงผ้า ไว้เอาไว้ซื้อกอง ไว้เอาแบกหนังสือกองดองกลับบ้านนะ ใช่เลย นะ โอ้ นี่แหละครับ คือของที่ผมอยากได้ เห็นชื่อกล่องเนี่ย มันก็ยังไงมันก็ต้องมาอยู่ในมือเราเพราะว่า แล้วพอได้เห็นของข้างในผมบอกเลยนะว่า โอ้โห แม่ง น่าเอาไปใช้จริงอ่ะ น่าแบบ น่า น่าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันผมจริงๆอ่ะ มันจะได้แบบ เตือนใจนะครับ แต่เตือนไปก็ไม่ทำ <laughs> ดองเหมือนเดิมนะครับ มันต้อง คืออ่านก็อ่านไง แต่แบบ มันต้องซื้อไว้ก่อนนะ จำนวนการซื้อมันมากกว่าจำนวนการอ่านอยู่แล้ว นะครับ ชอบ ชอบแก้วมาก ชอบคำของแก้วนะครับ ดื่มด่ำกับกองดอง นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป Unbox กล่องสุขกองดองของร้านนายอินนะครับของชิ้นไหนนะครับหรือคำคมคำใดของกองดองเนี่ยตรงใจเพื่อนๆมากที่สุดนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างใต้คลิปนี้ได้นะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสนอง_Needzไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปพร้อมกับคำคมที่ว่า กองดองคือหนังสือที่ซื้อเก็บพูดเบาๆก็เจ็บเพราะอ่านไม่หมด ครับ แล้วก็แถมอันนี้ด้วยชอบนะครับหนังสือก็เหมือนความรักรู้ว่าเสี่ยงก็ต้องเก็บรู้ว่าเจ็บก็ต้องซื้อนะครับฝากไว้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ